สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับปูอีกเหมือนเคยนะคะ กับสาระดีๆนะคะ กับพี่แนะแนวพี่แนะนำ StylePu นะคะ วันนี้นะคะก็คลิปก่อนเนาะปูค้างไว้คลิปที่แล้วปูพูดถึงเรื่องว่าถ้าจะไปเรียนไตเทียมเนี่ยเราจะไปสอบเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมตัวอะไรเนาะใครที่สนใจอยากรู้ว่าต้องเตรียมตัวแบบไหน ก็ย้อนกลับไปฟังคลิปที่แล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องของว่า จะไปสอบไตเทียมเนี่ย มันมีสองสองกลุ่มเขาเรียกว่าอะไรสองประเภทเนาะสองกลุ่มสองประเภทคือมีแบบมีต้นสังกัดกับไม่มีต้นสังกัดเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วไปแบบมีต้นสังกัดกับไม่มีต้นสังกัดเนี่ยแบบไหนมันจะทำให้เรามีโอกาสในการสอบติดมากกว่ากัน ดีไหมอ่าวันนี้ปูจะมาแบ่งปันเรื่องนี้นะคะ ก่อนที่จะเล่าแบบปูขอขอขอเมาส์นิดนึงขอเมาส์ตัวเองนะไม่ได้เมาส์ใครคือตอนที่ปูอ่ะไปสมัครสอบปูก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้นะคะในปีห้าสี่เนาะถ้าจำไม่ผิดที่ปูไปสมัครสอบครั้งแรกที่มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยนะคะก็ไปสมัครสอบไปแบบตัวเองนี่แหละแล้วก็มันก็จะมีช่องให้ติ๊กเนาะว่ามีต้นสังกัดกับไม่มีต้นสังกัดตอนนั้นเราก็ยังไม่เข้าใจเนาะว่าเอ๊ะทำไมมันถึงต้องแบบมีต้นสังกัดกับไม่มีต้นสังกัดด้วยทุนตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ติ๊กไปเนาะว่าไม่มีต้นสังกัดใช้ทุนตัวเองซึ่งมันก็เป็นปีแรกที่ ที่ปูสอบไม่ติดด้วยเป็นการสอบครั้งแรกแล้วก็สอบไม่ติด พอเสร็จทีนี้ปุ๊บมันก็มีเสียงลอยเข้ามาว่าเนี่ยนะคนที่ไปสอบไตเทียมอ่ะ ที่สอบติดอ่ะที่ได้เรียนอ่ะต้องเป็นคนมีต้นสังกัดเท่านั้นถึงจะได้เรียนคนไม่มีต้นสังกัดอ่ะ โอกาสแบบน้อยมากแบบคือแบบอิจิตมากที่จะได้เรียนแล้วปุ๊กก็แบบอ้าวแล้วอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงอ่ะเพื่อให้ตัวเองมีต้นสังกัด นี่แหละค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแล้วมันทำให้ปุ๊อ่ะเข้าใจแบบผิดๆมาเลยในตอนนั้นเลยนะว่าต้องมีต้นสังกัดนะถึงจะได้เรียนแล้วปุ๊ก็ พยายามหาตัวเองไปมีต้นสังกัด ก็ search เลยค่ะแล้วก็เปิดเลยว่าเออที่ไหนมีรับพยาบาลวิชาชีพซึ่งบอกเลยตอนนั้นก็คือโชคดีมากมีศูนย์ไตศูนย์หนึ่งค่ะที่เปิดรับพยาบาลวิชาชีพแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนกับพี่คนนึงเนาะขอเอ่ยชื่อหน่อยได้ไหมคือขอบคุณเจ๊น้ำขอบคุณหนูดีที่ ที่เริ่มต้นด้วยกันเนาะในตอนนั้นก็คือแบบอ่าได้ไปทำเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะที่อยู่ในศูนย์ไตเทียมก็ได้ไปทำตรงนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปสอบดีใจมากเลยนะว่า มีต้นสังกัดแล้วว่าไปสอบติดแน่เลยปรากฏว่า ก็ไม่ติดเหมือนกัน ก็คือก็มีต้นสังกัดนะก็ไปสอบก็สอบไม่ได้เหมือนกัน จนตอนนี้ผ่านมา แปดปีได้กับการอยู่วงการไตเทียมเนาะ ก็แปดปีเองเหรออันนี้ปีห้าสี่ห้าสี่ประมาณแปดเก้าปีแล้วกันเอาเป็นเอาเป็นว่างั้นนะประมาณอ๋อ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 เดี๋ยวนะปีห้าสี่เฮ้ยแปดเก้าเข้าปีที่เก้าแล้วสิกับวงการไตเทียมเออเกือบเก้าปีละ คือปูจะบอกว่า ปูอะรู้เลยว่าการมีต้นสังกัดกับการไม่มีต้นสังกัดเนี่ยโอกาสมันต่างกันแบบค่อนข้างเยอะ ถ้าเราไม่มีต้นสังกัดใช่ไหมคะมันก็เหมือนเราไปสมัครทุนตัวเองไปสมัครทุนตัวเองก็คือไปสอบเองนี่แหละแล้วในสถานที่คือสถาบันอะที่รับที่จะจะรับเราอะเข้าเรียนอะ กรรมการเขาก็จะพิจารณานะว่า บุคลากรทางไตเทียมอะต้องเป็นบุคลากรที่ที่ขาดแคลนช่วงนี้คือขาดแคลนเนาะแล้วก็ต้องเป็นที่ โรงพยาบาลนั้นอะมีศูนย์ไตเพื่อที่ว่าสาเหตุที่อันนี้คือปุ๊เข้าใจเลยนะว่าสาเหตุที่ให้คนที่มีต้นสังกัดเรียนก่อนน่ะสอบมีโอกาสสอบได้มากกว่าเนี่ยเพราะว่า หนึ่ง โรงพยาบาลนั้นน่ะมีศูนย์ไตอยู่ละ สอง พอมาเรียนจบไปคือพยาบาลคนนั้นก็คือได้กลับไปทำงานแล้วก็ได้ใช้ได้ใช้วิชาอาชีพไตเทียมที่เรียนมาจริงๆแต่ในขณะที่ คนไม่มีต้นสังกัด คือมาไม่มีต้นสังกัดเรียนจบจะไปทำงานที่ไหนล่ะเรียนจบก็ต้องออกไปหางานทำอีกแล้วในซึ่งขณะที่พยาบาลไตเทียมมันก็ขาดแคลนถูกออกไหมคะแล้ว คือกรรมการอ่ะเขาคิดแล้วแหละว่า คือจบมาแล้วต้องไปหางานทำอีกอ่ะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ เหมือนผลิตบุคลากรแล้วปล่อยล่องลอยไปอะค่ะนึกออกไหมแต่ถ้าเป็นคนที่มีต้นสังกัดคือคุณจบที่นี่ยังไงคุณก็ได้เอาวิชาไปใช้ในองค์กรที่เขาส่งมาอยู่แล้วแต่ทีนี้มันไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่มีต้นสังกัดจะไม่มีโอกาสได้เรียนนะคะเพียงแค่ว่าสัดส่วนมันแตกต่างกันแค่นั้นอย่างปูปูจบมาจากมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย ใน ในมูลนิธิโรคไตก็คือจะแบ่งชัดเจนเลยค่ะเป็นเป็นสามส่วนเลย มีต้นสังกัดมาจากรัฐบาลใครที่มีต้นสังกัดมาจากรัฐบาลคุณก็จะเป็นกลุ่มคนที่แข่งกันเอง นึกออกไหมสอบสัมภาษณ์แข่งกันในกลุ่มเนี้ย ในอัตราส่วนที่มูลนิธิโรคไตกำหนดว่าจะรับกี่คนใครที่มาจากต้นสังกัดรัฐบาลคุณก็ไปแข่งกันแค่ต้นสังกัดรัฐบาลแล้วก็สัดส่วนที่สองก็คือต้นสังกัดเอกชนใครที่มาจากต้นสังกัดเอกชนก็ไปแข่งกันในต้นสังกัดเอกชนและอันที่สามก็คือทุนตัวเองก็มีรับเหมือนกันแต่สัดส่วนก็จะน้อยกว่าก็จะไปแข่งกันเฉพาะคนที่ไม่มีทุน ทีเนี้ยพอเข้าใจคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะว่าอ๋อรู้แล้วว่าหลักเกณฑ์การรับมันเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ทีเนี้ยปุ๊จะบอกว่า สำหรับใครนะคะที่กำลัง อยากจะไปหาต้นสังกัดเพื่อที่จะได้เรียน อ่า ฟังดีๆนะ ใครที่จะไปหาต้นสังกัดแล้วจะได้เรียน สิ่งที่คุณจะต้องคิดให้ดีก็คือหนึ่ง เขาเป็นต้นสังกัดส่งคุณเรียนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรียนจบมาคุณก็จะต้องทำงานให้เขาใช่ไหม อ่า พอทำงานให้กับเขา มันก็ต้องมีระยะเวลาที่ชัดเจนถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่จะไปหาต้นสังกัดให้ตัวเอง จะตัดสินใจไปทำงานอีกที่หนึ่งเนี่ย คิดให้ดี มีสัญญา มีการพูดคุยแบบที่เป็นรายละเอียดชัดเจน คือมาทำงานในหน่วยไตเนี้ยกี่ปี จะเริ่มส่งเรียน หรือถ้าได้เรียนแล้วจะต้องทำงานให้กับหน่วยไตนี้กี่ปี แล้วในช่วงที่เรียน มีเงินเดือนให้หรือเปล่า มีจ่ายค่าเทอมให้หรือเปล่า จ่ายค่าเทอมให้แล้ว ต้องมาจ่ายคืนหรือเปล่า หรือเป็นการจ่ายค่าเทอมให้แบบให้เปล่าเลย แล้วค่าตอบแทนตอนจบมาจะได้แบบไหน จะยังไง คือคุณจะต้องตั้งสติ แล้วก็ใจเย็นๆกับการที่จะหาต้นสังกัด ไม่ใช่ว่าที่ไหนรับพยาบาลวิชาชีพให้ไปทำงานไตเทียมก็ไปเลย ไปโดยที่แบบไม่ศึกษาไม่ถาม คาดหวังว่าจะได้เรียนไตเทียม คือมีความหวังเดียวว่าจะได้เรียนไตเทียม แล้วพอทำงานไปแล้วไม่ได้เรียนอ่ะ เราก็จะรู้สึกแบบไม่ happy กับที่ทำงานไม่พอไม่ happy กับนายจ้างอีก คือมันก็จะไม่ happy หลายๆอย่าง นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นปูก็อยากจะฝากไว้เนาะในคลิปนี้ว่าการมีต้นสังกัดกับการไม่มีต้นสังกัดมันแตกต่างกันยังไง แล้วถ้าคนที่ตัดสินใจอยากจะมีต้นสังกัดแล้วก็ไปเรียนไตเทียมให้ได้เนี่ย คุณจะต้องตั้งสติแล้วคิดทบทวนให้ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าตอบแทนเรื่องระยะเวลาที่ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอะใช้ทุนกันแล้วก็รายได้ระหว่างไปเรียนยังไง ค่าเทอมใครจ่ายให้จ่ายแล้วต้องเรียกเก็บคืนหรือเปล่าหรือว่าจ่ายให้เลย ต้องศึกษาเรื่องนี้ให้ดีๆ เพราะว่าปุ๊บอกเลยค่ะว่าหลายคนมีประสบการณ์ มีหลายคน inbox มาคุยกับปุ๊มาทำสามปีแล้วยังไม่ได้เรียน มาทำสี่ปีแล้วยังไม่ได้เรียน เขาไม่ส่งเรียนสักที มันมันมันมีหลายรูปแบบค่ะ เพราะฉะนั้นวงการไตเทียม คือมันเป็นอะไรที่หลายคนอยากเข้ามา แต่ก่อนเข้ามาน่ะ ปูอยากให้ทุกคนน่ะศึกษาให้ดีๆ แล้วก็ค่อยตัดสินใจ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ สำหรับใครที่กำลังสอบอยู่หรือกำลัง อ่าจะไปสอบในเร็วๆนี้ปุ๊กก็ขออวยพรให้นะคะ สอบติดได้เรียนสมดังใจปรารถนานะคะ แล้วก็หากคลิปนี้นะคะ มีสาระมีประโยชน์ ปุ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ปุ๊กก็จะมาแบ่งปันความรู้จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ถ่ายทอดผ่านคลิปวิดีโอ YouTube ให้กับพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ พยาบาลวิชาชีพทุกคน แล้วก็พยาบาลไตเทียมทุกคน แล้วก็พยาบาลทุกๆ สาขาวิชาชีพนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อันนี้ที่ทำงาน โล่งไหมโล่งไหม ที่ทำงานปูเอง บ๊ายบาย